สวัสดีครับ
สวัสดี
อยู่กับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่ควนสงฆ์นะครับและผมปานาฬิกามาด้วยนะครับ รูปสไปเดอร์แมน
เอานู่นตังขึ้นอุ้ยอะไรนู่น
นู่นตังขึ้นอุ้ย
มีอะไรตัวเลย
พญานาคไหม
อะไรก็
พญานาคไหม
อย่าแก็บแรงนะ
มันลูกพญานาคกี่เสียนอันนี้นู่นอะไรพญานาคก่อนดินู่นได้ไปเลยดิ โอ้ดูยแม่โอ้ยโปก็ไม่เคยขึ้นพญานาคเกาเสียน
อะไร
เล่นไว้เอาเลยต่างจอกเหนียวมา
เก้า นั่น เดี๋ยวก็มา
อะไรดิ โอ้พญานาคอันนี้ตังขึ้นควนสงครับทุกคน ฝากติดตามมาด้วยครับ
โอ้
ไปดูเส้นทางกันเลยเอาถือไว้
แม่เอ้ย
ปิดแอร์นะปิดแอร์นะ
เอ๊ะ
ลงจกนิดนึง
แม่เอ้ย
เตื้อดีอะ
วันนั้นพญานาคแบบนี้เลย
ครับเอาน้องตื้อไปนู่นเลยไปนู่น
ขึ้นได้ไหมอะเนาะ น้ำมันยังแต่อะไรที
ฝากติดตามช่องขับรถเหวนไว้ด้วยนะครับทุกคน
นั่นไง
ฝากติดตามช่องกับรถเหวนด้วยนะครับทุกคน
เอาได้เก๋ได้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนฝากติดตามไว้เลย
ไม่เอ้ย เดี๋ยว ฝากติดตามไว้เลย
ขึ้นได้ไหมเนาะ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เอาน้องมาละน้องแป๊บก่อน
หน้ามาวิ่งออกกำลังกายมากที่นี่ทุกคน
ข้ามมาก่อน
และ เดี๋ยวน้องกาเอ็นโรงแรมอ้อยแล้วกันละ
นักเรียนบอกไว้ไหนล่ะ
ตรงนู้นนั่น
ไม่จ่ายจ้าโอ้ตอนปั๊มเบรกนี่
และ เดี๋ยวน้องเอ็นเก่าๆแล้ว น้องเอ็นจริงนะ
ขึ้นไปเรื่อยไม่ว่าตรงน้อยผมไม่ใช่ขึ้นนี่
น้องกาไปใจเกิดขึ้น
ไปดูกันเลยทุกคน
ไปดูกันเลย
นู่นรถกระบะลุง
ดูกันเลยโอ้นุรุตก็มาเอาตรงนี้ไม่จ่ายต้องไปเลยกราบก่อนกราบปลาก่อนเนาะ
ก็ปากก่อนขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
โอ้ ไม่เอ้ย
ครับ ดูน้องยืดด้วยอยู่ไหนโยง
วิวด้วย
เดี๋ยวขอใต้กาลุง
กำลังรับไอ้น้อง เนี่ยแบกป้าขึ้นมาตรงนี้ ปวนตรงเดี๋ยววางก่อนกันนะเดี๋ยวก่อนก็โตไปได้ละ
ไม่เอ้ย
นอนครับ
นี่บอกว่าป้าป้าอุ้มกับ
ไม่เอ้ย
อุ้ยวิวตรงนู้นสวยมากเลย
ขอใต้กาลุงเลย ต่างขึ้นไหวนู่นนั่นนู่นนะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในป่า
ไม่ใช่ ควรมากนี่ก็จะควรแล้วนะกับควนตรงนะ
ขวดป่าเลย
ควนสงเป็นสำนักสงไหนเลยเนาะอุ้ยนู่นวิวโอ้ยสวยมากเลย
โอ้เยอะ
ตาดาบินปารามาเตอร์เวียนเล่นะ
ตาได้บินปารามอเตอร์
ครับเวียนเล่นะน้องนะ
ปารามอเตอร์คืออะไรอ่ะ
ที่บินอะไรที่เราบินอะไร
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
น้องเห็นมาตรงนี้มาอะไรที่มา
โอ้
นี่ครับทุกคน สวยมากเลยครับ
มัน นู่นเจดีย์ป่ะนู่น
ใช่เจดีย์ติดขึ้นเหมือนคนนั่นแหละลูก
เจดีย์ติดขึ้นไปก่อน
ครับน้องทุกคนสวยมาก
เลย
เอาไปดูกันต่อ อุ้ยคุดวิวควนสงมีร้านอาหารกันนะโอ้นู่น
เลิก เราหนาวกัน
ข้างบนหน่อยหน่อย
มียักษ์น้องกลัวยักษ์เรา
ใต้รูปใต้รูป
กลัวยักษ์เรา
ที่นี่
ช่วยนะไม่เคยขึ้นเดียว
ที่นี่จ้านจริงก็จันนะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เรือพายไป
โอ้ตรงนี้ก็มี
ลอลิงไต่ราว โยยก โอ้ อยากเที่ยวกับอยากแดงเลย
ค่ะ มีเจอแล้ว
เจอได้อยาก
ไม่รู้
อยากเจอไหม
ใต้ไปทางนั้นเลย ใต้ไปทางนั้น
มันก็ติดไปอ่ะ
ทางจก
กลัวอยากลาวเรา
โอ้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างบนครับทุกคน
โอ้ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศ
ครับลงรบเลยนะ
มี
ไปใต้วิวตรงนู้นนะน้องนะ
นั่นมีประกัน
ก่อนขึ้นมาไหว้
กลับหรือไม่กลับปลาหรือไม่กลับหรือไม่
ก็ปากก่อนอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กัน วี กับรถเวน ก็ไปกินข้าวก่อนเลย
เดี๋ยวไป เลยวิวตรงนู้น
ไปแล้วอยู่ตรงนู้น
กับ นูมณฑลพระพุทธบาทและนูกังบนนู้นถึงหน้าไหว้ปลากันนะ
มาไหว้กันละ
พระประจำวัน
เรานี้แหละวิวตรงนี้แต่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมจอดรีวิวให้แต่เดี๋ยว
และวิวซึ่งตามมาอยู่ตรงนี้เรา
นู่นไปรีวิวนู่นเลยนู่นยอดด้วยแต่ได้จอดนะถึงได้ลงนะ
ไป จอดนี่รถอะไร
จอดไหม
รถบรรทุก
ร้านข้าวเขาปิดเหรอ
ร้านข้าวก็
ขึ้นแล้วนะ
เขาปิดน้องร้านข้าวเขาปิด
ร้านข้าวก็ปิด
ว้าว
เลยนะเห็นไหม
โอ้ นู่นเจดีย์
โอ้บรรยากาศช่วยมากเลยบรรยากาศตรงนี้
แม่เจดีย์หรอ
นู่น
นั่นนะเจดีย์
อ๋อเจดีย์ไอ้นั่นนั่นเออที่ว่า
อันนั้น เจดีย์แก้วได้อะไรนะตรงนั้นก็เลยพระธาตุจุฬามณี
พระธาตุ
ตาตาจุลามันนี่
ฝั่งนั้นน่าจะเป็นก็ปะปานนกามไปปัตตาลุง บรรยากาศโคตรเลย
ละล้างผูกก้าวันผมจะอยู่
ไม่มีเลยปอมปอม
ไปเดี๋ยวไปเลยตรงนู้นแหละตรงนู้นรีวิวกันแต่เดี๋ยว
ปอมปอมอยู่ใครโดเลยไม่เห็นไปแต่นี่
น้องจอไหม
จบ
ช่วยไหมลูก ช่วยไหม
ปรับ แหลกแค่นี้
แค่นี้พอ
แล้วน้องยักษ์เล่เลย
น้องไปเลยวิวตรงนู้นละแต่เดี๋ยว
เนี่ยอะไรตรงนี้ด้วยตรงนู้นอย่างด้วยแต่
ตรงนี้ก็ช่วยนั่นเลยตรงนี้ก็ช่วย
ตรงนี้ก็ช่วย
เดินในกลมไม่รู้หรือมั้ง
ว้า ว
ข้างหลังนู้นนี่เลยใช่ไหมเดี๋ยวไปใต้เดี๋ยวก็ไปอย่างหนังน้อยๆนะเดี๋ยวนะ
ได้ ตัวน้องกลัว
โอเค
ปะไปเล่ปะอย่านะขึ้นก็ขึ้นมาเล่ยักษ์ขึ้นก็ไปไหว้พระ
มาเลยยังตัวเดียวเลย ปลาเดียวก็ขึ้นมาไหว้วันละ
ละ ไม่จำพระน้องยักษ์ขึ้นมาไหว้เลย
ไม่เลยเนี่ยต้องมา
คือมันตาย้อนตาดังขึ้น
ต้องอยู่ในข้าง
เนี่ยตรงนี้อ่ะโอ
ไม่ปื้อ้
ใช่ไหม
นี่ตรงนี้มีตอนเปล่าเต็มเลยนะ
เงียนตอนเช้า
ใช่ไหมโอ้
ตรงนู้นช่วยว่า
ตรงนู้น
แต่ตอนเปล่าอยู่
ตรงนี้ก็ช่วยตรง
ใช่ไหม
นะน้องนะ
นี้ช่วยมา
ตอนเช้าเยอะ
ไม่เปล่า
นัวเปล่าพี่โอ้
ถาม
ปาม
ไม่รู้เปล่ามันเปล่านู่นเปล่า
เปล่านะตรงนี้
ตรงนู้นเปล่า
เปล่าตรงพี่นกกานกกากา
เปล่า ปี
อุ้ย
กา
นกกา กากาตอนนี้เราบินอยู่ ตามนกกาเลย
เอาฝากติดตามน้องกันเนาะฝากติดตาม
ต่อ
ฝากติดตามรายการ
เดี๋ยวไปใต้รูกับปลายนะซึ่งก็ขึ้นมาเล่ยักษ์ซึ่งก็ไหว้พระ
เอาฝากติดตามก่อนฝากติดตามก่อน
กวัก จงกดรถเหวนดูนะครับทุกคน
ขอบคุณครับ
กบกบกบ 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 กบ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 